สวัสดีครับนักเรียนทุกคนพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับบทเรียนวิชาคณิตศาสตร์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ หวังว่านักเรียนทุกคนคงพร้อมจะเริ่มเรียนกันแล้วนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มเรียนกันเลย บทเรียนที่เราจะเรียนกันในครั้งนี้คือเรื่องโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับเวลา จุดประสงค์การเรียนรู้ของบทเรียนในครั้งนี้ หนึ่ง เพื่อให้นักเรียนสามารถอธิบายขั้นตอนการแก้โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับเวลาได้ สอง เพื่อให้นักเรียนสามารถหาคำตอบของโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับเวลาได้ และข้อ สาม ครับ เพื่อให้นักเรียนมีความกระตือรือร้นในการเรียน ก่อนเริ่มเรียนเรามาทบทวนในเรื่องของกระบวนการแก้โจทย์ปัญหากันก่อนครับ นักเรียนจำได้หรือเปล่าครับว่ากระบวนการแก้โจทย์ปัญหานั้นมีกี่ขั้นตอน กระบวนการแก้โจทย์ปัญหานั้นมีทั้งหมด สี่ ขั้นตอนครับ ซึ่งมีดังนี้ ขั้นตอนที่ หนึ่ง ทำความเข้าใจโจทย์ก็คืออ่านและวิเคราะห์สาระสำคัญของโจทย์เพื่อให้ทราบข้อมูลที่จำเป็นในการหาคำตอบ ขั้นตอนที่สองก็คือขั้นวางแผนกำหนดวิธีการที่จะใช้ในการหาคำตอบครับ ขั้นตอนที่สามคือขั้นลงมือทำก็คือคิดคำนวณตามแผนที่เราวางแผนไว้ และขั้นตอนสุดท้ายครับ ขั้นตอนที่สี่ก็คือขั้นตรวจสอบ ตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบ โดยดูจากความเป็นไปได้ของคำตอบ และตรวจคำตอบเพื่อดูความถูกต้องของคำตอบครับ และอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญครับ ก่อนเริ่มเข้าสู่บทเรียน โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับเวลาในครั้งนี้ก็คือมาตราเวลานั่นเองครับ ซึ่งจะช่วยในการคำนวณเกี่ยวกับโจทย์ปัญหาในเนื้อหาครับ ซึ่งมีดังนี้ มาตราเวลาในหนึ่งวันก็คือ หกสิบ วินาทีเป็นหนึ่งนาที หกสิบ นาทีเป็นหนึ่งชั่วโมง และ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเป็นหนึ่งวันครับ ต่อมามาตราเวลาในหนึ่งปีมีดังนี้ครับ เจ็ด วันเป็นหนึ่งสัปดาห์ สามสิบ วันเป็นหนึ่งเดือน ห้าสิบสอง สัปดาห์เป็นหนึ่งปี สิบสอง เดือนเป็นหนึ่งปี สามร้อยหกสิบห้า วันเป็นหนึ่งปี ซึ่งมาตราที่มีดอกจันยังเรียนเห็นอยู่นะครับ ก็คือค่าที่ใช้ในการคิดคำนวณในเรื่องของโจทย์ปัญหานั่นเองครับ แล้ว สอง ชั่วโมงเป็นกี่นาทีครับ นักเรียนคิดได้ไหม ก็มีวิธีคิดดังนี้ครับ เนื่องจาก หนึ่ง ชั่วโมงเป็น หกสิบ นาทีใช่ไหมครับ ดังนั้น สอง ชั่วโมงก็คือ สอง คูณ หกสิบ เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีนั่นเองครับ ต่อไปครับ เรามาเริ่มเข้าสู่บทเรียนของเรากันโดยนักเรียนพิจารณาจากตัวอย่างดังต่อไปนี้ครับ ขับรถโดยสารขาไปใช้เวลา สองชั่วโมง ยี่สิบเจ็ด นาที ขากลับใช้เวลามากกว่าขาไป หนึ่งชั่วโมง สี่สิบห้า นาที ขากลับใช้เวลานานเท่าไหร่ครับ เริ่มต้นเราก็มาเข้าสู่กระบวนการแก้โจทย์ปัญหาใช่ไหมครับ คือขั้นแรก ทำความเข้าใจโจทย์ครับ เริ่มต้นโจทย์ปัญหาข้อนี้มีเนื้อหาเกี่ยวกับอะไรครับ ซึ่งนั่นก็คือ การขับรถโดยสารใช่ไหมครับ ต่อมา ขับรถขับรถโดยสารขาไปใช้เวลาเท่าไหร่ โจทย์ก็บอกมาแล้วว่า สองชั่วโมง ยี่สิบเจ็ด นาที ต่อไปครับ ขับรถโดยสารขากลับใช้เวลาเท่าใดครับ โจทย์ก็บอกมาแล้วว่า มากกว่าขาไป หนึ่งชั่วโมง สี่สิบห้า นาทีถูกไหมครับ และสุดท้าย โจทย์ถามอะไร สิ่งที่โจทย์ถามก็คือ ขากลับใช้เวลาขับรถนานเท่าไหร่นั่นเองครับ หลังจากที่เราทำความเข้าใจโจทย์เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ ขั้นต่อมาก็คือ ขั้นวางแผนครับ ในขั้นนี้ครูจะใช้ bar model ในการช่วยในการวางแผนครับ ซึ่งจะใช้ดังนี้ เริ่มต้นเราก็สร้าง bar model ของ การขับรถโดยสารขาไปขึ้นมาก่อนครับ แบบนี้ ก็คือขับรถโดยสารขาไปใช้เวลา สองชั่วโมง ยี่สิบเจ็ด นาที ครูแทนด้วย bar model แท่งสีน้ำเงินแบบนี้ครับ ต่อไปครับ ครูสร้าง bar model ขึ้นมาอีกแท่ง ซึ่งเป็นแท่งของการขับรถขากลับครับ ซึ่งมากกว่าขาไปก็คือจะต้องยาวกว่าถูกไหมครับ ครูก็สร้างขึ้นมาแบบนี้ แต่เรายังไม่รู้ว่าขับรถโดยสารขากลับนั้นใช้เวลาเท่าไหร่ แต่โจทย์บอกมาแค่ว่ามากกว่าขาไป หนึ่งชั่วโมง สี่สิบห้า นาที ดังนั้นส่วนที่เกินมาจากการขับรถขาไปนั้น ก็คือส่วนที่บอกว่าใช้เวลามากกว่าขาไป หนึ่งชั่วโมง สี่สิบห้า นาทีแบบนี้ครับ สุดท้ายครับ แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่า รถโดยสารขากลับจะใช้เวลาทั้งหมดเท่าไหร่ เราจะคิดอย่างไรดีครับ การคิดก็คือให้เรานำ เวลาของรถโดยสารขาไปครับ สองชั่วโมง ยี่สิบเจ็ด นาที มารวมกับ ส่วนที่บอกว่า ขากลับใช้เวลามากกว่าขาไป หนึ่งชั่วโมง สี่สิบห้า นาที เราก็จะทราบว่ารถโดยสารขากลับนั้นใช้เวลานานเท่าไหร่ใช่ไหมครับ ดังนั้น วิธีการที่เราจะใช้หาคำตอบก็คือ ใช้วิธีการบวกนั่นเองครับ ต่อไปครับหลังจากที่เราวางแผนการแก้โจทย์ปัญหาเรียบร้อยแล้วเราก็มาถึงขั้นที่สามครับนั่นก็คือขั้นลงมือทำในขั้นนี้เราจะมา คิดคำนวณตามแผนแสดงวิธีทำที่เราได้วางแผนไว้ครับ เริ่มต้นนักเรียนก็เริ่ม คิดคำนวณได้เลยครับ ก็คือขับรถโดยสารใช้เวลาสองชั่วโมงยี่สิบเจ็ดนาทีโดยเขียนหน่วยของเวลาไว้ด้านบนตัวเลขแบบนี้ครับ จากนั้นนำมาบวกกับ ขากลับใช้เวลามากกว่าขาไปหนึ่งชั่วโมงสี่สิบห้านาทีแล้วขีดเส้นใต้หนึ่งเส้นครับแบบนี้ ขากลับใช้เวลาทั้งหมดนักเรียนก็เริ่มบวกครับโดยเริ่มบวกที่นาทีก่อน ยี่สิบเจ็ดบวกสี่สิบห้าได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ ยี่สิบเจ็ดบวกสี่สิบห้าได้เท่ากับ เจ็ดสิบสองนาทีครับจากนั้นมาบวกที่ชั่วโมง สองชั่วโมงบวกกับหนึ่งชั่วโมงเป็น สามชั่วโมงครับแบบนี้เราก็จะบอกว่าขากลับใช้เวลาทั้งหมดสามชั่วโมงเจ็ดสิบสองนาทีใช่ไหมครับแต่นักเรียนดูที่เจ็ดสิบสองนาทีครับ จากที่เรารู้ว่าหกสิบนาทีเป็นหนึ่งชั่วโมงใช่ไหมครับดังนั้นเจ็ดสิบสองนาทีเนี่ยก็คือหกสิบบวกกับสิบสอง ดังนั้นครับเจ็ดสิบสองนาทีก็จึงจะเท่ากับหนึ่งชั่วโมงกับสิบสองนาทีแบบนี้ครับ เราก็นำหนึ่งชั่วโมงที่เราได้ครับไปรวมกับหน่วยชั่วโมง อันแรกครับแล้วก็นำสิบสองนาทีที่เหลือมาตอบเป็นหน่วยของนาทีครับดังนั้น ก็สามารถตอบได้อีกคำตอบก็คือ สิบสองนาทีแล้วก็เอาชั่วโมงไปรวมกับชั่วโมงสามชั่วโมงแรกที่เราคิดได้ครับเป็น สี่ชั่วโมงแบบนี้ ดังนั้นขากลับใช้เวลาทั้งหมดสี่ชั่วโมงสิบสองนาทีครับนักเรียนก็เขียนตอบได้เลยว่าขับรถขากลับใช้เวลาสี่ชั่วโมงสิบสองนาทีนั่นเองครับ ต่อไปครับหลังจากที่เราได้คำตอบของโจทย์ปัญหาเรียบร้อยแล้วเราก็มาถึงขั้นที่สี่ครับคือขั้นตรวจสอบเริ่มต้นเราจะมาตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบครับซึ่งเราสามารถคิดคร่าวๆได้แบบนี้ครับนักเรียนจะเห็นว่าขับรถโดยสารขับไปใช้เวลาสองชั่วโมงยี่สิบเจ็ดนาทีใช่ไหมครับแล้วก็มาประมาณว่าสองชั่วโมงครึ่งนั่นเองหรือสองชั่วโมงสามสิบนาที รวมกับ ตรงที่บอกว่าขากลับใช้เวลามากกว่าขาไปหนึ่งชั่วโมงสี่สิบห้านาทีตรงนี้เราก็ประมาณออกมาเป็นประมาณสองชั่วโมงครับ เราก็นำค่าประมาณมารวมกันสองชั่วโมงครึ่งรวมกับประมาณสองชั่วโมงคำตอบที่ได้ก็จะประมาณสี่ชั่วโมงครึ่งครับซึ่งใกล้เคียงคำตอบที่แท้จริงที่เราได้ก็คือสี่ชั่วโมงสิบสองนาทีนั่นเอง แสดงว่า คำตอบที่เราได้ก็มีความสมเหตุสมผลของคำตอบครับ ต่อมาครับ ตรวจสอบ ความถูกต้องของของคำตอบครับ โดย นำเวลาขับรถโดยสารขาไปเนี่ยครับ จากที่โจทย์บอก สองชั่วโมงยี่สิบเจ็ดนาที ลบออกจากคำตอบที่เราได้ครับ คือ สี่ชั่วโมงสิบสองนาที ลบออกแล้วได้เท่ากับ หนึ่งชั่วโมงสี่สิบห้านาที ซึ่งตรงกับที่โจทย์บอกมา ดังนั้นแสดงว่าคำตอบ สี่ชั่วโมงสิบสองนาทีที่เราคิดได้นั้นถูกต้องนั่นเองครับ แบบนี้ ตัวอย่างต่อไปครับ บอกว่าจอยอายุ สิบเอ็ด ปี ห้า เดือน จูนอายุ แปด ปี เก้า เดือน โจทย์ถามว่าจูนอายุน้อยกว่าเท่าไหร่ครับ ซึ่งในตัวอย่างต่อไปนี้ครูจะแสดงเป็นขั้นตอนที่สามให้ดูเลยนะครับ ก็คือขั้นลงมือทำ ทีนี้นักเรียนก็มาสังเกตที่โจทย์ครับ ลักษณะของโจทย์จะเป็นการเปรียบเทียบอายุของคนสองคนเห็นไหมครับ ที่บอกว่าจอยอายุ สิบเอ็ด ปี ห้า เดือน กับจูนอายุ แปด ปี เก้า เดือน แล้วถามว่าจูนอายุน้อยกว่าเท่าไหร่ โจทย์ลักษณะการเปรียบเทียบแบบนี้การคิดก็คือนักเรียนคิดว่าจะใช้วิธีใดในการคิดหาคำตอบครับ ซึ่งวิธีคิดที่จะใช้ก็คือวิธีการลบนั่นเองครับ เพื่อจะได้รู้ว่า เพื่อเปรียบเทียบความแตกต่างระหว่างอายุของคนสองคน แล้วจะเราทำให้เราทราบว่าจูนเนี่ยอายุน้อยกว่าเท่าไหร่นั่นเอง เราก็เริ่มลงมือทำได้เลยครับ ก็เริ่มเขียน จอยอายุ สิบเอ็ด ปี ห้า เดือน โดยเขียนหน่วยของเวลาไว้ด้านบนแบบนี้ครับ ต่อมา ลบกับอายุของจูนครับ ก็คือ แปด ปี เก้า เดือนแบบนี้ แล้วก็ขีดเส้นใต้ ใต้อายุของจูนหนึ่งเส้น แล้วเราก็เริ่มลบกันครับ จูนอายุน้อยกว่าจอยเท่าไหร่ เราก็มาเริ่มลบกัน เริ่มต้นลบที่เดือนก่อนครับ นักเรียน ห้า เดือนลบ เก้า เดือนได้ไหมครับ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าลบไม่ได้ใช่ไหมครับ เพราะว่า ห้า น้อยกว่า เก้า ลบกันไม่ได้ ดังนั้น ห้า เดือนจึงต้องไปยืม ปีมา หนึ่ง ปีครับ จาก สิบเอ็ด ปีถูกยืมไป หนึ่ง ปีก็จะเหลือ สิบ ปีใช่ไหมครับ แต่นักเรียนสังเกตตรงนี้นะครับ หนึ่ง ปีเท่ากับกี่เดือนครับ หนึ่ง ปีเท่ากับ สิบสอง เดือนใช่ไหมครับ แสดงว่าถ้าเราไปยืมปีมา หนึ่ง ปี แสดงว่าเราไปยืมเดือนมา สิบสอง เดือนนั่นเอง จาก ที่เราเดิมมี ห้า เดือน รวมกับ สิบสอง เดือนที่เรายืมมาก็จะเป็น สิบเจ็ด เดือนแบบนี้ครับ งั้นเราก็เริ่มลบกัน สิบเจ็ด เดือนลบกับ เก้า เดือนเหลือ แปด เดือนครับ จากนั้นเราก็มาลบที่ปี สิบ ปีลบกับ แปด ปีเหลือ สอง ปีครับ ดังนั้นเราก็จะทราบว่าจูนอายุน้อยกว่าจอย สอง ปี แปด เดือนนั่นเองครับ แล้วก็นักเรียนสามารถเขียนตอบได้เลยครับ จูนอายุน้อยกว่าจอย สอง ปี แปด เดือนเป็นอันสิ้นสุดวิธีลงมือทำและได้คำตอบเรียบร้อยครับ แบบนี้ ตัวอย่างโจทย์ปัญหาข้อต่อมาครับ เรือสินค้าเดินทางห้าเที่ยว เที่ยวละสามเดือนยี่สิบวัน เรือสินค้าเดินทางนานเท่าไหร่ครับ แล้วก็มาเหมือนเดิมครับ ครูจะคิดที่ขั้นที่สามเลยคือขั้นลงมือทำเริ่มต้นครับ นักเรียนก็มาสังเกตที่โจทย์ครับ ซึ่งบอกว่าเรือสินค้าเดินทางห้าเที่ยวใช่ไหมครับ เที่ยวละสามเดือนยี่สิบวัน แล้วโจทย์ถามว่ารวมแล้วเนี่ยเรือสินค้าเดินทางเท่าไหร่ และคิดว่าโจทย์ข้อนี้เราจะใช้วิธีการใดในการหาคำตอบครับ เราจะใช้วิธีการคูณนั่นเองครับ เพราะสังเกตที่โจทย์ดีๆ โจทย์บอกมาว่าเดินทางห้าเที่ยวใช่ไหมครับ เที่ยวละสามเดือนยี่สิบวัน แล้วก็นำสาม สามเดือนยี่สิบวันมาคูณกับห้านั่นเอง ก็จะได้คำตอบครับ เราก็มาเริ่มลงมือทำกัน เริ่มต้น เราก็เขียนการเดินทางของเรือขึ้นมาก่อนครับ เรือสินค้าเดินทางเที่ยวละสามเดือนยี่สิบวันแบบนี้โดยแล้วใส่หน่วยของเวลาไว้ด้านบน จากนั้นมาคูณกับเรือสินค้าเดินทางห้าเที่ยวแบบนี้ครับ จากนั้นเรือสินค้าเดินทางนานเท่าไหร่เราก็เริ่มคูณครับ โดยนำห้าไปคูณกับยี่สิบวันก่อนครับห้าคูณยี่สิบได้เท่ากับเท่าไหร่ครับนักเรียนห้าคูณยี่สิบได้เท่ากับหนึ่งร้อยวันใช่ไหมครับ แบบนี้ จากนั้นครับนำห้ามาคูณกับสามเดือน ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับห้าคูณสามก็ได้เท่ากับสิบห้าใช่ไหมครับ ดังนั้นก็จะได้สิบห้าเดือนนั่นเองแบบนี้ ก็สามารถบอกได้ครับว่าเรือสินค้าเดินทางนานสิบห้าเดือนหนึ่งร้อยวัน แต่นักเรียนสังเกตที่หนึ่งร้อยวันก่อนครับ จากที่เราทราบว่าสามสิบวันนั้นเท่ากับหนึ่งเดือนใช่ไหมครับ ดังนั้นหนึ่งร้อยวันจะเท่ากับกี่เดือนหนึ่งร้อยวันก็คือจะเท่ากับสามเดือนกับอีกสิบวันนั่นเองครับ แบบนี้ เราก็นำสามเดือนมารวมกับเดือนที่เราคิดได้ตอนแรกคือสิบห้าเดือนใช่ไหมครับ แล้วก็นำเศษสิบวันที่เหลือมาตอบเป็นวัน ดังนั้นอีกคำตอบที่เราสามารถตอบได้หรือเป็นคำตอบที่เสร็จเรียบร้อยที่สุดก็คือสิบแปดเดือนกับอีกสิบวันนั่นเองครับ แบบนี้ เราก็สามารถเขียนตอบได้เลยครับว่าเรือสินค้าเดินทางนานสิบแปดเดือนสิบวันนั่นเองครับ ต่อไปครับเราก็มาถึงตัวอย่างสุดท้ายของการเรียนในครั้งนี้แล้วนะครับ ซึ่งบอกว่าเดือนที่แล้วนัดฝึกซ้อมว่ายน้ำ สิบสอง ครั้ง นานครั้งละเท่าเท่ากัน รวมเป็นเวลา ยี่สิบแปด ชั่วโมง นัดฝึกซ้อมว่ายน้ำนานครั้งละเท่าใดครับ เราก็มาเริ่มขั้นที่สามก็เลยก็คือขั้นลงมือทำครับ ก่อนอื่นให้นักเรียนพิจารณาที่โจทย์ก่อนครับ จากโจทย์โจทย์บอกว่าเดือนที่แล้วนัดฝึกซ้อมว่ายน้ำ สิบสอง ครั้งใช่ไหมครับ นานครั้งละเท่าๆกัน รวมการว่ายน้ำ สิบสอง ครั้งแล้วเนี่ยเป็นเวลา ยี่สิบแปด ชั่วโมง และโจทย์ถามว่า แต่นัดฝึกซ้อมว่ายน้ำครั้งละเท่าใดก็คือในการว่ายน้ำ สิบสอง ครั้งเนี่ยครับ นัดว่ายน้ำนานครั้งละเท่าใดครับ วิธีการที่เราจะคิดหาคำตอบก็คือเราจะใช้วิธีการใดครับนักเรียน เราจะใช้วิธีการหารครับในการหาคำตอบสำหรับข้อนี้ พอเราทราบแล้วว่าจะใช้วิธีการหารใช่ไหมครับ เราก็มาเริ่มลงมือทำเลยครับ เริ่มต้นเขียนสิ่งที่โจทย์ให้มาก่อนครับ ก็คือนัดฝึกซ้อมว่ายน้ำเป็นเวลา ยี่สิบแปด ชั่วโมง นัดฝึกซ้อมว่ายน้ำ สิบสอง ครั้ง จากนั้นเราก็มาเริ่มการหารกันครับ โดยเราจะใช้วิธีการหารสั้นในการหารครับ ซึ่งได้ดังนี้ นักเรียนก็ตั้งหารสั้นขึ้นมาครับ นำ สิบสอง ครั้งหาร ยี่สิบแปด ชั่วโมง แล้วก็เขียนหน่วยนาทีเผื่อไว้ครับ เผื่อไว้ในกรณีที่หารแล้วเหลือเศษนั่นเอง เราต้องเขียนหน่วยที่เล็กลงมา จากชั่วโมงก็คือนาทีเผื่อไว้แบบนี้ นัดฝึกซ้อมว่ายน้ำนานครั้งเท่าไหร่เราก็มาเริ่มหารกัน โดยวิธีหารได้ดังนี้ครับ ยี่สิบแปด หาร สิบสอง ได้ สอง ชั่วโมงกับสี่กับเศษ สี่ ชั่วโมงใช่ไหมครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่า สิบสอง คูณสองได้เท่ากับ ยี่สิบสี่ ซึ่งใกล้เคียงกับ ยี่สิบแปด มากที่สุดเรียกก็ใส่ สอง ไว้ด้านล่างแบบนี้ครับ ทีนี้เศษ สี่ ชั่วโมงเราจะไปทบเป็นหน่วยนาทีด้านบน แต่เราจะทบเลยไม่ได้ครับ เพราะว่าหน่วยไม่ตรงกัน เราต้องแปลงเศษ สี่ ชั่วโมงให้เป็นนาทีก่อน จาก หนึ่ง ชั่วโมงมี หกสิบ นาทีใช่ไหมครับ ดังนั้น สี่ ชั่วโมงจะได้เท่ากับกี่นาทีก็คือนำ สี่ ไปคูณกับ หกสิบ ได้เท่ากับ สองร้อยสี่สิบ นาทีนั่นเอง เราก็ทบไปเป็นนาทีด้านบนแบบนี้ จากนั้นนักเรียนก็นำ สิบสอง ไปหารกับ สองร้อยสี่สิบ ครับ ซึ่งได้ผลหารเท่ากับ ยี่สิบ แบบนี้ครับ ดังนั้นนักเรียนก็สามารถตอบได้แล้วครับว่านัดฝึกซ้อมว่ายน้ำครั้งละ สอง ชั่วโมง ยี่สิบ นาทีนั่นเอง นักเรียนก็ตอบได้เลย นัดฝึกซ้อมว่ายน้ำครั้งละ สอง ชั่วโมง ยี่สิบ นาทีเป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ สรุปท้ายบทเรียนกระบวนการแก้โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับเวลาครับ เราก็จะใช้กระบวนการแก้โจทย์ปัญหาโดยใช้วิธี สี่ ขั้นครับ ดังนี้ ขั้นที่หนึ่งทำความเข้าใจโจทย์ครับ เริ่มต้นนักเรียนก็อ่านและวิเคราะห์สาระสำคัญของโจทย์ขึ้นมาก่อนครับ เพื่อให้ทราบว่าโจทย์ถามเกี่ยวกับอะไร โจทย์ให้อะไรมาบ้าง และโจทย์ถามอะไรครับ ต่อมา ขั้นที่สองครับ ขั้นวางแผนก็คือกำหนดวิธีการที่จะใช้ในการหาคำตอบครับ โดยพิจารณาจากสิ่งที่โจทย์ให้มาจากข้อแรกครับ ต่อไปครับ ขั้นที่สาม ขั้นลงมือทำก็คือ หลังจากที่วางแผนเสร็จแล้วเราก็มาคิดคำนวณตามแผนที่เราวางไว้นั่นเอง และสุดท้ายครับ ขั้นที่สี่ ขั้นตรวจสอบ หลังจากที่ได้คำตอบแล้วเราก็มาตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบดูจากความเป็นไปได้ของคำตอบ และตรวจคำตอบเพื่อดูความถูกต้องของคำตอบครับ หลังจากคิดแล้วถูกต้องทั้งหมดแสดงว่าโจทย์ปัญหาที่เราแก้ได้นั้น ถูกต้องนั่นเองครับจบแล้วครับนักเรียนเป็นไงบ้างหวังว่านักเรียนคงจะเข้าใจในบทเรียนครั้งนี้กันนะครับ นักเรียนอย่าลืมกลับไปทบทวนทำแบบฝึกหัดที่คุณครูสั่งด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในบทเรียนครั้งหน้า สวัสดีครับ